เหลืออีกไม่ถึง 2 เดือนประเทศไทยก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปก 2022 นะคะ ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพตลอดทั้งปี แต่การประชุมสุดยอดจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน และวันนี้ไทยก็ได้เปิดตัวสถานที่ที่จะเป็นสถานที่จัดการประชุมก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งได้มีการปรับปรุงกันขนาดใหญ่เพื่อรองรับงานใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ค่ะ ห้อง Plenary Hall เป็นหนึ่งในห้องที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูทันสมัยคงเอกลักษณ์ความเป็นไทย เตรียมพร้อมการประชุมเอเปกซึ่งได้แนวคิดมาจาก ชุดชาวเขาไทยนะคะ ได้เห็นวิวทะเลสาบ 360 องศาค่ะ ขณะที่ชั้นและโซนต่างๆ ตกแต่งไว้เน้นความเป็นไทยผสมผสานกับยุคสมัยใหม่ รองรับนิทรรศการ รวมถึงการนำชุดไทยลำลอง อย่างเช่นผ้าขาวม้าผ้าถุงการจับจีบมาประยุกต์ใช้ตกแต่งด้วยค่ะ การปรับปรุงและขยายพื้นที่ใช้งบประมาณกว่า 15,000 ล้านบาท ขยายพื้นที่มากขึ้น 5 เท่าหรือ 300,000 ตารางเมตร คาดว่าจะมีผู้ใช้บริการมากกว่า 13 ล้านคนต่อปี สำหรับการประชุมเอเปกรัฐบาลไทยจะชูนโยบายบนเวทีเอเปกในหลาย ๆ ด้าน ทั้งสิ่งแวดล้อม พลังงานสีเขียว เทคโนโลยี การขนส่ง คมนาคม สาธารณสุข รวมถึงการเชื่อมสัมพันธ์การค้าการลงทุนระหว่างประเทศ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกอย่างเป็นทางการ และได้รณรงค์สร้างความตระหนักให้กับประชาชนผ่านกิจกรรม ไทยพร้อมเอเปกพร้อม ภายใต้แนวคิด เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุล
การส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุม สร้างความสมดุลทั้งเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคม การอำนวยความสะดวกการค้าและการลงทุน และการฟื้นฟูความเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยวเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบ ของ โรคโควิด -19 ซึ่งไทยได้นำแนวคิดใหม่ๆเพื่อพัฒนาประเทศอย่างครอบคลุมและยั่งยืน
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดการประชุมคณะทำงานด้านการขนส่งของเอเปกครั้งที่ 52 ภายใต้เป้าหมายหลัก คือการขนส่งที่ไร้รอยต่อ อัจฉริยะและยั่งยืนเพื่ออำนวยความสะดวกทางการค้าการลงทุน เชื่อมโยงการเดินทางในเขตเศรษฐกิจเอเปก พร้อมนำเสนอโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามัน ซึ่งจะเป็นเส้นทางเดินเรือใหม่และเป็นประตูเศรษฐกิจของโลกที่ตั้งเป้าหมายเป็นท่าเทียบเรือตู้สินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ คาดว่าจะนำเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาเห็นชอบในหลักการภายในปี 2565 ก่อนที่จะไปโรดโชว์เพื่อดึงดูดความสนใจของนักลงทุน